สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้แม่ดวงมีเมนูมานำเสนอเด้อค่ะเด้อแจ่วเห็ดไข่หรือตำน้ำพริกเห็ดไข่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแม่ดวงก่อนอื่นแม่ดวงก็ติดแก๊สก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอติดแก๊สก่อนค่ะ ติดแก๊สแม่ดวงจะคั่วเห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะมีการคั่วเห็ดไข่มีหยังแน่บ่ติ มีหอมแดงพริกสดแล้วก็เห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะเห็ดไข่นี่แม่ดวงอ่าไปอบมาแล้วเด้อค่ะเด้ออบจากอ่าหม้ออบลมร้อนนะพี่น้องเนาะแล้วแม่ดวงก็จะเอามาคั่วอีกเนาะค่ะเนาะแม่ดวงไปหยังคือเอามาคั่ววะตีเมื่อคืนแม่ดวงได้อบทิ้งไว้นะคะแล้วแม่ดวงเอาเข้าตู้เย็นพอหลังจากเอาเข้าตู้เย็นแล้วที่นี่แม่ดวงก็เลยจะเอามาอุ่นค่ะหลังจากมาอุ่นแม่ดวงก็สิมาคั่วพร้อมกันกับพริกกับหอมแดงเนาะจ้ะเนาะ แม่ดวงก็จะมาคั่วให้มันหอมๆนะพี่น้องคั่วพริกคั่วหอมแดงให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วบัดที่เนียน แม่ดวงก็เลยจะเอามาคั่วร่วมๆกันนี่ละจ้า อ่านะแม่ดวงก็สิมาทาดอันเฮ็ดเมนูอาหารอีสานบ้านๆเฮากินเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปเก็บเองดอกจ้าเห็ดไข่นี่นะ ป้าเพิ่นไปเก็บเพิ่นไปเก็บเมื่อวานเนาะพี่น้องเพิ่นไปเก็บแล้วบัดที่นี่เพิ่นแบ่งมาให้จ้า บ่ได้ไปค่ะบ่มีผู้ใดเอาตัวเลขให้เนาะก็เลยแบบบ่ได้ไปเนาะว่าว่ามองไปเก็บนี่ก็ใช้เวลานานอยู่การขับรถไปเนาะพี่น้องบ่ได้อยู่ไกลบ้านเด้ไกลจ้ะ เนาะมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดวงก็จะคั่วแบบนี้นะพี่น้อง คั่วให้มันใหม่ๆหอมๆเนาะให้พริกให้หอมแดงนี่เพิ่นสุกเนาะพี่น้องให้เพิ่นสุกให้ได้ได้แล้วบัดนี้เฮา จังจะไปทำการ โขลกเป็นน้ำพริกเห็ดไข่นะพี่น้องเนาะเห็ดไข่เห็ดข่อยนี่ละจ้าผู้ใดว่าเห็ดไข่ก็เห็ดข่อยนี่ละจ้า อ่าแม่ดวงก็จะคั่วไปแบบนี้เด้อพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าพริกหอมแดงเขาจะสุกพุ่นละหอมๆเนาะอ้าวคั่วร่วมไปเลยค่ะ จ้าหลังจากแม่ดวงขั่วมาเรียบร้อยเนาะพริกสดหอมแดงขั่วสุกเรียบร้อยแล้วเนาะเห็ดก็สุกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่ดวงก็จะเตรียมการตำได้บัดนี้พี่น้องเอาเอากระเทียมพริกสดหอมแดงลงไปในครกเลยจ้ะ เฮาก็จะตำกันเนาะให้โขกโขกให้มันละเอียดได้ละจ้ะ เฮาจึงจะโขกอ่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาโขกลงไปเอาลงไปตำเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นการเสียเวลาตำเลยค่ะ เฮาก็จะโขกแบบนี้เนาะพี่น้องตำให้พริกให้หอมแดงของเฮานี่ละเอียดเลยเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ตำไปเลยค่ะ โอ้พริกกระเด็นออก นะอยากกระเด็นออกก็ออกไปโลด อืมเนี่ยตำแบบนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ <coughs> โอ้พริกฉุนเด้อพี่น้อง หลังจากข้าวตำข้าวตำพริกตำหยังเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาเห็ดลงเลยได้อจ้ะนี่ เอาเห็ดลงไปตำเลยพี่น้องตำเลยค่ะตำให้มันละเอียดตำให้มันมุนๆเนาะพี่น้องเนาะเอาลงมือตำมัน การตำนี่ระมัดระวังนี่เด้อจ้าเห็ดมันลื่นเนาะนี่โคกมันจังกระเด็นออกมา บัดนี้คันเฮามัก ละเอียดเฮาก็ตำให้ละเอียดเด้อพี่น้องเด้อคันเฮามักบ่ละเอียดเฮาก็ตำพอทุบๆเอาก็ได้ แล้วแต่เฮามักเนาะจ้ะเนาะ แม่ดวงก็จะเอาละเอียดแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เอาละจ้าแม่ดวงก็ ตำละเอียดซ้ำนี่ละจ้ะตามที่เฮาต้องการล่ะเนาะเฮาจะเป็นการปรุงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้นะ อ่ะมาเตรียมการปรุงว่าเฮาสิปรุงใส่หยังแน่เนาะค่ะเนาะ มาจ้ามาปรุงกันเลยค่ะ มีหยังแน่ตีวัตถุดิบที่เฮาจะปรุงกับแจ่วเห็ดไข่ในมื้อนี้น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสนะคะนิดหน่อยน้ำปลานิดหน่อยนะคะแม่ดวงละลายเข้ากันแล้วนะคะแม่ดวงก็จะเทลงไปเลยจ้ะแม่ดวงก็จะเทลงไปเนาะแต่ว่าตำเห็ดไข่นี่ เคล็ดลับนี่เพิ่นบ่ให้ใส่ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่ามันสิไปดับกลิ่นเห็ดไข่ว่าซั่นแต่ว่าเฮาใส่หอมแดงลงไปแล้วจ้ะตอนที่เฮาคั่วบักพริกบักบักพริกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฮาใส่แต่หัวหอมก็พอนะคะเนาะเนี่ยล่ะจ้ะเฮาก็คลุกเข้าเข้ากันตำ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 เด้อพี่น้องเด้อตำให้เข้ากันบัดที่นี้เฮาก็มาชิมเบิ่งว่ารสชาติได้บ่เป็นจังได อ่าชิมกันเลย อืม พอเขาชิมแล้ว รสชาติของเห็ดไข่เนี่ย มันจะออกเผ็ดนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ ออกเผ็ดๆแล้วก็เป็นอันพ่อละค่ะแม่ดวงปรุงซ้ำนี่แล้วค่ะเนาะเขาเรียกว่าเจียวเห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกน้ำพริกเห็ดไข่ยังสินะ เอาแม่ดวงสิตักใส่จานเด้อจ้าเด้อ จ้าแม่ดวงก็จะตักใส่จานเนาะค่ะเนาะ แม่ดวงก็จะตักใส่จานเนาะพี่น้องจ๋า ไปกินข้าวเนาะจ้ะเนาะแจ่วเห็ดไข่แซ่บๆแจ่วเห็ดไข่แซ่บๆอาหารบ้านๆอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้าที่ผู้ใดบ่กิน อาหารอีสานบ่กินอาหารป่าเนาะจ้ะเนาะบ่กินอาหารอีสานก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้อัน ป้าเพิ่นไปเก็บมาเมื่อวานนี่แหละเพิ่นเอามาฝากเนาะเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะเนาะแม่ดวงก็เลย อยากเอามาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยากจะเอามาทำให้พี่น้องได้ดูนะคะว่าเจียวเห็ดไข่ภาษาอีสานมันเป็นอะไรแบบไหนนะคะเนาะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็หน้าตาประมาณนี้ละจ้า เนี่ยค่ะก็จะทำออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าแจ่วเห็ดไข่หรือน้ำพริกเห็ดไข่จะทำง่ายๆนะคะทำง่ายๆกินอร่อยๆนะคะเนาะกินแบบ สบายๆนะคะพี่น้องคะ ไปแล้วจ้ามื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ดวงในเด้อจ้า ขอบคุณมากๆทุกท่านทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้แม่ดวงคนนี้นะคะแจ่วเห็ดไข่ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า